ปัญหาของคลิปนี้ก็คือ ไวรัสและการป้องกันภัยคุกคามของ Windows 10 ไม่ทำงานแก้ยังไงไปดูกันครับ
The trunk I open up, I sold my soul a good price, out of sight in my
ขั้นแรกไปที่การค้นหาหาว่า Registry Editor นะครับ คลิกเข้าไป ตอนแรกใครเป็นแบบนี้อยู่ก็กดขยายออกมานะครับ หลังจากนั้นมาที่choice ที่ 3 ครับ Local ขยายออกมาเหมือนกันครับ และมาที่ซอฟต์แวร์ขยายออกมาแล้วนะครับ จะมีหลายอันให้เลือกเลยนะครับ หาคำว่า Policies ตัว P อยู่ไหน ตัว P อยู่ไหนวะPolicies นะครับ ขยายออกมาเหมือนกัน แล้วก็มาที่ Microsoft พอมาที่ Microsoft เสร็จนะครับ ก็มาที่ Windows Defender นะครับ สังเกตที่ด้านขวามือครับ เห็น 2 ไฟล์ให้เราเลือกนะครับ ให้เลือกกันข้างล่างนะครับ Disable Anti Spyware นะครับ คลิกขวา หลังจากนั้นให้เราลบออกไปนะครับ ก็จะถามว่าคุณแน่ใจใช่ไหมที่จะลบเจ้าสิ่งนี้ออกไป เราก็กด yes นะครับ ก็คือตกลงกาทิ้งได้เลยครับ แล้วไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะฮะ ถ้ามันขึ้นมาให้กด restart now นะครับ ก็กด restart now เลย หลังจากให้ขึ้น setup นะครับ ถ้าท่านมีบัญชีก็สามารถล็อกอินเข้าได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้คือไวรัสและการป้องกันภัยคุกคามของ Windows 10 ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดิมแล้วนะครับ โอเคนะครับผมจะอธิบายสาเหตุหลักๆคร่าวๆให้ฟังนะครับว่ามันเกิดจากอะไรเผื่อใครอยากรู้เนาะมันเกิดจากการที่เราติดตั้งซอฟต์แวร์สแกนไวรัสอื่นนะครับที่ไม่ใช่ของ Microsoft เข้ามาในเครื่องของเรา ซึ่งซอฟต์แวร์เหล่านั้นเนี่ยนะฮะจะไปทำการปิดการทำงานของไวรัสและการป้องกันภัยคุกคามของ Windows 10 โดยอัตโนมัติเลยนะครับมันไม่ได้เกิดจากคอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาหรืออะไรเลยนะครับมันเกิดจากสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นั่นเองถามว่าจำเป็นไหมที่ท่านจะต้องติดตั้งโปรแกรมซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสอื่นที่ไม่ใช่ของ Microsoft ถ้าท่านใช้งานปกตินะครับไม่จำเป็นเลยนะครับนอกจากท่านจะไปเข้าเว็บมันอันตราย ซึ่งตัวป้องกันไวรัสของ Windows 10 เองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ